เข้าหกหนึ่งตรงตรงแอดเม็ดนุ่นมาแล้วแอดนางฟ้าน้อยปล่อยเลขล่างหนึ่งกุมภาพันธ์หกเจ็ด คำเตือนคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นสื่อนำเสนอข้อมูลแนวทางสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะคะสวัสดีไปยังพี่น้องปองปายสุผู้สุคนคือเก่าเนาะค่ะ ที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ พบกันวันนี้เราก็จะมาอัปเดตชุดตัวเลขแนวทางกันต่อเลยนะคะ เริ่มกันที่แนวทางของแอดเม็ดนุ่นแอดแวร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะงวดที่ผ่านมานะคะหกหนึ่งเม็ดเดียวสองตัวตรงๆนะคะ หนึ่งเดือนสองหกเจ็ดนี้เม็ดเดียวก็คือสี่เจ็ดค่ะพี่น้อง สี่เจ็ดนะคะชุดสามตัวศูนย์สี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ด หกสี่เจ็ดนะคะ สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเก้าเน้นเน้นที่สี่ศูนย์และเจ็ดศูนย์นะคะ วิ่งรูดที่สี่และเจ็ดเน้นไปที่เลขสี่ค่ะพี่น้อง และสี่เจ็ดเจ็ดสี่ของแอดเม็ดนุ่นแอดแวร์ก็จะมาตรงกับแนวทางของแอดบีนะคะแอดบีบอกว่าชุดนี้เลขอั้นให้รูดที่เจ็ดนะคะ สองตัวก็คือเจ็ดสี่ค่ะ แนวทางชุดนี้ค่ะเป็นแนวทางล่างของอาจารย์เต๋านะคะแม่ม่อนน่าจะลืมเอาให้พี่น้องเบิ่งค่ะสำหรับล่างของอาจารย์เต๋านะคะชุดบนเอามาให้พี่น้องดูไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้นแล้วค่ะพี่น้องวัดวันที่หนึ่งเดือนสองหกเจ็ดนะคะล่างคือเด่นที่เลขสองด้วยค่ะพี่น้อง สองหนึ่ง สองสี่ สองแปดนะคะชุดกันล็อกก็คือหนึ่งสี่เนาะค่ะ ต่อที่แนวทางนะคะแอดหลานกล้วยบินเนาะค่ะรัฐไทยงวดวันที่หนึ่งนะคะเดือนสองหกเจ็ดนี้เด่นที่เลขสองเช่นเดียวกันค่ะพี่น้องชุดสามตัวเจ็ดสองห้านะคะ สองตัวมีสองเจ็ดสองห้าและก็เจ็ดห้านะคะ ชุดต่อมานะคะเป็นแนวทางเณรน้อยนะคะซื้อหวยยางโยมเนาะค่ะงวดวันที่หนึ่งเดือนสองหกเจ็ดนี้นะคะเป็นคลิปแรกที่แม่มอนเอาเลขชุดนี้มาให้ดูเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สามแปดสี่เนาะค่ะแปดสี่เก้านะคะแปดสี่ สี่เก้าและเก้าสามนะคะ ส่วนชุดต่อมานะคะเป็นเลขปฏิทินค่ะพี่น้องงวดที่ผ่านมามีเจ็ดเก้านะคะ ปฏิทินบ้านใครมีเลขก็สามารถดูได้เนาะค่ะอยู่ที่ดวงเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา ใบนี้นะคะก็มีเลขเจ็ดเก้าเนาะค่ะงวดนี้นะคะ ดูเอาค่ะพี่น้องมีเลขอะไรบ้างนะคะแม่มอนเห็นเลขเก้าเลขหก เลขสามเนาะค่ะแล้วก็เลขห้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตาดีได้นะคะตาร้ายก็ได้เหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แนวทางชุดนี้ค่ะเป็นแนวทางของแอดไผ่เมงรายนะคะเข้ามาแล้วสองงวดติดค่ะพี่น้องซึ่งค่ะงวดที่ผ่านมานะคะก็มีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดใหม่นี้นะคะ เป็นคู่โต๊ดบนนะคะ สิบหน่วยบนนะคะสิบก็คือศูนย์ สาม หกและเจ็ดหน่วยมีแปดกับเก้านะคะจับรวมกันแปดก็คือได้ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม แปด สาม เก้า หก แปด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เก้านะคะ และก็แม่มอนนำสิบหน่วยบนชุดนี้มาให้พี่น้องดูนะคะเป็นแนวทางนะคะ เลขแอดฟ้าสั่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซึ่งค่ะเข้ามาแล้วหลายงวดติดนะคะเขาให้มาสามตัวนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวบางงวดก็มาถึงสองตัวเนาะค่ะ งวดนี้มีเลขเก้าเลขสองเลขห้านะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางเลขล่างของแอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อยนะคะ ส่วนชุดบนยังไม่เห็นเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาแต่เลขออกกำลังกายนะคะก็คือแปดและเก้านะคะเข้าบ่อยเดินดียังไม่หลุดเนาะค่ะสำหรับเลขออกกำลังกายนะคะท่านผู้ชม รัฐบาลไทยหนึ่งเดือนสองหกเจ็ดนี้นะคะเด่นล่างที่ เลขเจ็ดกับเลขสองด้วยค่ะพี่น้อง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดแปดนะคะเน้นๆคือเจ็ดสองและเก้าสองค่ะพี่น้อง เบิ้ลก็คือเจ็ดเจ็ดกับสองสองเนาะค่ะ ก็ ล่างต้องเป็นของเราเพิ่นว่าค่ะพี่น้องพี่น้องว่าคือแม่มอนบอกค่ะ น่าสนใจนะคะงวดที่ผ่านมาแม่มอนก็ซื้อเก้าซองเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่มาเนาะค่ะวันนี้ลุ้น ขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังค่ะผิดพลาดประการใดแม่มอนกราบขออภัยมาณที่นี้นะคะ เจอกันใหม่พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะช่วงนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็มีฝุ่นนะคะฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนาะค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะเป็นแบบว่า หมอกหมอกฝุ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ ไปข้างนอกก็อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันเนาะค่ะใส่แมสนะคะ